เออ ตีสายมันดูหัวด้วยนะ <laughs> เบ็ดสามทางนะมึง
อุ้ย ไม่โดนของกูโอ้โหโฉบไม่โดนว่ะอะไรวะ
อืม
อือหือ
โดนแล้วไงไง
โดนแล้ว
โดนแล้วนี่ไง
ตามของตามของพี่ฟ้าเลยเหรอ
โอ้มีอีกตัวอ่ะทำไมตัว โดนแล้วนี่ไง
มาลุงลุงมาไหม
ตอนนั้นเขาจะเอาไปลาบไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมันเราเราตอนเย็นไม่เหรอเรามี
เอาไหมครับลุง
เนี่ยครับ อย่าฝนมาอีกแล้ว
น่าโดนมากอะ
อืม
วับวับพุ่งกลับโอ้
วิบวับวิบวับ
นี่ไง
เฮ้ย อุ้ย
นี่ไงโอ้ยปลามันวิ่งเลยครับโดน
อุ้ยโดนโดนโคตรดุอ่ะ
วิบวับวิบวับเวลา
โคตรดุอ่ะอันนี้ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ย
อะไรอะ
ฟ้าไปช่อนเน่าเยอะไหม เนื้อทองอ่ะ
เดี๋ยว วิบวับวิบวับ
ปลามากัดยังโหดนะ
อืม
โอ้ยวับเลยพี่ฟ้า
ไปแล้ว อืมอะไรวะเมื่อวานกัดอย่างดีอะตรงนี้
อืมมากัดแม่งกัดอย่างดีเลย
เออสามทีนะตรงเนี้ย
พี่ปุ้ยเห็นไหมนู่น
เออเสร็จละ
ไม่เอา
อือหือวันนี้ ผักอย่างเยอะเลยเฮีย
แต่ขาออกเราเนี่ย
ให้ขาออกน้ำขึ้น ขาออกน้ำขึ้นไม่ยากหรอก โดดแล้ว เอาจนได้ เรียบร้อยอีกหนึ่งแต้ม
แต้มที่แต้มที่อะไรละ
เฮ้ย สาม ถ่ายรูปไว้หน่อยถ่ายรูปไว้หน่อยนะ ไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ห้องพี่อะ
เออ
พี่ฟ้า เฮ้ยเอาคามายืมตีมั้งนี่
หืม แต่เป็นฟู่นะมึง
ผู้อ่ะยากด้วย
<laughs> ยากนะมึง
อันนี้ผู้อ่ะ
สายเล็กด้วย
แล้วสรุปเจอคลองเจ็ดเลี้ยวยังเนี่ย
หืม
เจอคลองเจ็ดเลี้ยวยัง
อะไรอ่ะ
เจอพี่เจอคลองเจ็ดเลี้ยวยัง
ยัง ข้างหน้าเนี่ย
น่าหาคนแถวนี้นะ รู้นะกินอะไรอยู่ สวย มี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 กดมากดมากดมา
อันนี้
นี่ไง
อยู่แล้ว
กระสูบ
ใช่เปล่า ใช่กระสูบเปล่า
กดดีวะ
ไอ้โด
โอ้ยาคุโม
อ่าไอ้โดไอ้โด
โอ้ต้องเก็บแล้วล่ะ
โอ้ใครบอกให้จับ <laughs> ใครบอกให้ยกปลาแบบนั้นเนี่ย
<laughs>
รอดนะ มันตามออกมาข้างในเลยสมัยเดียว
โดตามจากข้างในออกมาเลย
เออเดี๋ยวปล่อยใจเย็นลูกตาไม่บอดเหรอพี่ปุ๋ยตาไม่บอด
อืม รอดไม่หรอก
เออเดี๋ยวปล่อยใจเย็น
ปล่อยนะครับอันนี้เจ็บไม่เยอะเจ็บไม่เยอะ
โอเค
ไป
อืมเป็นเป็น เดี๋ยว อืม ว่าจะโดนแล้วเนี่ย
น่าจวดหาย
พี่ปุ้ยเม็ดใหม่
อุ้ย
น่ามีไซส์เนี่ย
ดูดเบาๆหางหายขา
น่ามีไซส์เนี่ย ลองตีมาดินะ โดนเบ็ดมาเลยอะ
ไม่โดนโดน
ไหนโดนแล้ว
นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไง โอ้ยใหญ่ว่ะ
ใหญ่ดีว่ะ
เหี้ยกัดเบาๆ
เออไม่รู้
มีไซส์เว้ย
โอ้ยเอาเหี้ยบินมาแล้ว
โอ้ย โอ้โหหลุดพอดี
โอ้ย
เหี้ยหลุดพอดีสัส
ยังอยู่
โอ้หลุดพอดีเลย เออ
ไอ้เหี้ย
หลุดพอดีเลยโอ้โหดีนะเหี้ย
เข้าสวิงเฉย
ฟุกนี่หว่า
โอ้โห กัดเบาๆนึกว่าไซส์นึกว่าไซส์ป๊อก
เข้าสวิงเฉยเลย คิดว่าไม่
ที่ไหนได้ไซส์สอง
คิดว่าออกแล้ว
โอ้โห ดุด้วย จังหวะหลุดแม่งเข้าสวิงก็ดี <laughs> เกือบแล้วสัตว์เอ้ย
โคตรฟุก ผมผมก็เห็นสวิงเบาๆเอาแล้วไม่อยู่
เออ
คิดว่าไม่อยู่แม่ก็ไม่อยู่ คันคัน
กูก็ลุ้นไอ้เหี้ยเข้าเปล่าวะไอ้เหี้ย
คันเอาไว้ไว้ทางไหนดีเนี่ย
เออเอาเอาเอา
พี่วิถอดเหยื่อออกแล้ว ดึงสองท่อนไหม
เออ
ถ่ายรูปก่อนนะ
หาลูก
แม่งดูดว่าป๊อกนะพอพอเยอะออกมาเอ้าใหญ่นี่หว่า
อืม เหี้ย
นี่ไงอยู่แล้ว เอาสวิงนั้นแม่ปลาอยู่แล้ว
อืมเหยื่อกูไปแล้ว
ตั้งท้อไหมเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง ได้อยู่
อุ้ย เยอะ
<laughs>
ให้รู้ป่ะ
ฮัลโหล
รู้ไหม
ฮัลโหลฮัลโหลเอาครีม กดเลย มาแล้วโอ้โหเมื่อกี้กดอัดไม่ทันครับ
เอาเร็ว
มาแล้วมาแล้วโซฟี่โซฟี่
มาเร็ว จะรู้แล้ว
โซฟี่อุ้ยเกือบ
คันเบ็ดคันเบ็ด
เฮ้ย หืมจังหวะกัดกดอัดไม่ทัน
แม่งพุ่งมากัดเลยจากในเนี้ย
อืมอืม
โอ้
รอดแล้วรอดแล้ว
มาทุกคนแล้วครับ
ยังไงบอย
นะ
ไหน ดูดิดูดิดูดิ
ผมตีแบบไม่ไม่ออกไม่แอะเลย
ดูดิดูดิ ไหนอ๋อสาม
นี่นี่ตัวนี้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 
สามกว่า นะตัวนี้สามกว่าใหญ่กว่ากู
อืม
ตัวนี้ใหญ่กว่ากู
ออกนี่เต็มเต็ม
อืมอย่าเอาสามกว่าครับตัว
อือหือ
เดี๋ยวนี้ปล่อย
นี้เต็มเต็มรอแล้ว แล้วแต่
มาเรามาอยู่ห่างกลางเรือเลย
แล้วแต่
ตุ่ม อือหือน่าโดนนั่นไงนั่นไง
อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ อุ้ยไม่ใหญ่ว่ะไอ้เหี้ย
ใหญ่ เอาเอายังยังเล่นยังเล่นอีกยังเล่นอีกยังเล่นอีก
ยางอีกยางอีก
ยังอีก
เรียบร้อย
ทำไมเราเจอแบบป๊อกสองตัวแล้วเนี่ย
เฮ้ย รอก็พอแล้วฮะ
อ้าวหลุดเลยกดออโต้
อ่าหลุดเลยปลดออโต้
มันถ่ายแล้วมั้งลูก สองตัวแล้ว
ปล่อยดิตัวนี้ปล่อย
พี่ฟ้าจะปล่อยเลย
จับไป
จับปล่อยจับปล่อย อืม
อ๋อในสวน
ไป
ไม่ใช่นี่ไงเห็นว่าอ้าวไม่ไหวอ้าวอ้าวอ้าว
เดี๋ยว
เฮ้ย
<laughs>
อีโต อืม
งัดขึ้นมา
สาลายครับสาลาย หายแล้ว
ใช่สาหร่ายเหรอไม่ใช่สาหร่ายแล้วมั้ง
อืม
ไม่ใช่สาหร่ายแล้วมั้ง หลุดแล้วหลุดแล้วออกมาแล้ว กัดเบานะ
อืม
กัดเบา ไม่น่าเชื่อ ดูดปั๊บเบาๆมีไซส์เว้ยตัวนี้เออ
โอ้โหสวย
ไซส์เดียวกัน
อืม
กับของพี่ปุ้ย
เออ
<laughs>
สองใบปลายไซส์
เจอสักที
ไซส์สองใบปลาย
ไซส์เดียวกันกับผมแต่มัน ผอมไปนิดนึง
เออ
ความยาว
อืม อืม
เอ้ยเจอแล้วผมเราทำงานแล้วนะครับ
<laughs>
เราตามหาตั้งนาน
ไปอยู่กลางเลยมึงอะทีเนี้ย <laughs> กูจะตามหาของใหญ่บ้างละ
ซูมหน้ามีอีกนะซูมมาซูมมาเนี่ย
เออ อืมอืม
ปล่อยนะครับ
ปล่อยนะครับตัวนี้
เฮ้
ปล่อยมั่งเก็บมั่งครับ
สวยมาก
เอา เอออุ้ย
ใหญ่
ใหญ่เหรอวะ
ใหญ่
ไม่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ไม่เอา
ไม่ใหญ่
เอาไม่ใหญ่อ่ะ
ไม่ใหญ่
ช่อนเหรอไม่ใช่โดป๊อก
เดี๋ยวป๊อก ว่าแล้วเห็นอยู่อยู่หน้าไม่ใหญ่นี่หว่า
ติดต่อส่งแล้ว
อ่าโอเคปลดออโต้
ปอโต้
เนี่ยพอถึงแหล่งที่มันมีมันก็จะมีเรื่อยๆเลย
<laughs>